ให้กับท่านด้วยครับ สุดยอดจริงๆ ก็เป็นข้อมูลนำเข้าที่ถือว่ามันเกี่ยวข้องกับทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพของปัจจุบันผู้สูงอายุของประเทศไทยเรานะครับ จะถึง 20% แล้ว ปัจจุบันอีกไม่นานเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยเขาเรียกว่าจะก้าวสู่ผู้สูงอายุ ที่จะมีภาวะที่น่าเป็นห่วงก็คือคนเกิดน้อย ผู้สูงอายุมากมากขึ้น ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุก็ประสบปัญหาก็คือหนึ่งต้องเลี้ยงลูกหลาน ลำพังเจ้าของก็พอสมควรแล้วนะครับ เบิ่งลูกเบิ่งหลาน พ่อแม่เขาก็อยู่กรุงเทพฯ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งเงินมา เอาไปเอามานี่ มันก็เลยเขาเรียกว่าต้องรับภาระ ควรจะเป็นวัยที่พักผ่อน หลายๆ ท่านก็เป็นโรคที่เขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อ โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไต โรคนั่นโรคนี่ โรคซึมเศร้าต่างๆ มากมาย เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ประเทศไทยเราจะต้องมีระบบในการดูแลผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ผมไม่ทราบว่าทางอาจารย์ได้มีข้อมูลให้ทางพี่น้องเราหรือเปล่า ก็เรียกว่าประเมิน ภาษาทางการแพทย์ทางวิชาการก็เรียกว่า ADL ADL ก็หมายความว่าประเมินการให้คะแนนการปฏิบัติตามภารกิจประจำวันของผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มาพึ่งพิง การกินเป็นจั่งใด การเดินเป็นจั่งใด ต่างๆ ไว้เป็นต้น เนี่ยมีอยู่ 20 คะแนน ถ้าคะแนนบุคคลนั้นน่ะนับ คดีก็บ่ผ่าน อันนี้ก็บ่ผ่าน ถ้าคะแนนเท่ากับหรือมาก ไม่ใช่ เท่ากับหรือน้อยกว่า 11 คะแนนเนี่ย จากคะแนนเต็ม 20 เนี่ย จะนับเป็นผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหนึ่งคนนะครับ หนึ่งคน ปัจจุบันนี่ สปสช. นี่ได้จัดระบบนี้ประมาณสัก 5-6 ปีมาแล้วนะครับ ก็จะมีงบมาเข้าสู่กองทุน เขาเรียกว่าอนุกรรมการ Long Term Care หรือว่ากองทุนที่มีภาวะพึ่งพิง จะสนับสนุนงบประมาณ 6,000 บาทต่อรายนะครับ เอามาที่อยู่ในบริหารกองทุน เพื่อที่จะให้จัดระบบบริการ ก็จะมีผู้จัดการการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ อยู่ที่ รพ.สต. หรือว่าอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับ แล้วก็ อสม. ก็หรือภาคประชาชนที่ผ่านการอบรมหลักสูตร CG หรือว่านักบริบาลชุมชน 72 ชั่วโมง ก็จะมาดูแลนะครับ นี่คือระบบในการจัดการในพื้นที่นะครับ ฉะนั้นในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยได้ดำเนินการครอบคลุมทั่วประเทศแล้วนะครับ แต่ในมิติของเขาเรียกว่าที่มาอยู่ที่วัดเนี่ย เป็นมิติใหม่ที่เราจะเริ่มขึ้นในเขตที่ 10 เขตที่ 10 เราก็เลือกที่อำนาจเจริญ อำนาจเจริญเลือกที่หัวตะพาน หัวตะพานเลือกที่วัดเก่าบ่อ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีท่าน หลายอำเภอนะครับ ให้เกียรติมาเป็นกำลังใจและมาสังเกตการณ์ และว่ามาเป็นกำลังใจนะครับ เมื่อกี้ผมแนะนำอย่างไม่เป็นทางการอีกนิดนึงเนาะนะครับ เป็นการซ้อมพิธีกรไปด้วยนะครับ ใส่เสื้อสีม่วงครับ พี่น้อง อวยพี่น้องนะ ท่านสาธารณสุขอำเภอพนาครับผม
หลายๆ เด้อ
ท่านสาธารณสุขอำเภอภัทรวัฒน์คำดีนะครับ สวดๆ จักบาท อู้ พี่น้อง พี่น้องเฮา เพิ่นเคยอยู่หัวตะพานอยู่ประมาณช่วงหนึ่งครับ ประมาณสัก 20 กว่าปีที่ผ่านมา ท่านสาธารณสุขอำเภอชานุมานครับ ท่านทวิลิต รัวจรัสครับผม แนะนำจักน้อยหนึ่งนะครับ ท่านผู้แทนสาธารณสุขอำเภอเสนางคนิคมครับ ท่านพันลบ สุรเกตใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาใหญ่ที่ขาดบ่ได้ที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนทั้งสุขภาพและก็คุณภาพชีวิตนะครับ ท่านนายกสำรองกันหารัตน์ครับ นี่พี่น้องเฮานะครับ จะต้องดูแลพี่น้องอย่างยิ่งยวดนะครับผม เมื่อสักครู่ผมก็ทักทายไปหลายๆ ท่าน เพราะว่าผมต้องยอมรับว่าก็คือมาจากเขตมาจากศูนย์เนี่ยบ่ค่อยคุ้นหน้าตันเราอาจารย์สัตวัฒน์เนาะ เห็นอาจารย์ เอ๊ะ ใส่แมสเนี่ยแม่นไผเนาะ คุ้นๆ เนาะ อาจารย์หมอแพทย์หญิงสิริลักษณ์ นิยกิจแม่นบ่นอนะครับ ด้วยความที่มันอยู่ในใจเสมอนะครับ แม่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ว่าแต่ อุ้ย สุดยอด นี่คือซื้อเลขถือคักๆ ว่าแต่ <laughs> อยู่ใกล้ๆ กัน นายแพทย์สุเมธใช่ไหมนะครับ นายแพทย์สุเมธ นิยกิจนะครับ ใช่ไหมครับ อาจารย์หมอ ใช่ครับ ปรบมือไปเลยครับ อาจารย์หมอทั้งสองท่านนะครับผม นะครับ แล้วก็นะครับผม แล้วก็มาจากศูนย์ นอกรอบนะ จะมีรายการอยู่นะอาจารย์ฮะ
ค่ะ ก็แพทย์หญิงกิติยา สมเกตนิน จากโรงพยาบาลมะเร็งอุบลค่ะ จากสำนักงานการแพทย์เขต 10 ค่ะ
อ๋อ นะครับ คุณหมอมาจากไหนฮะ อาจารย์
ค่ะ มาจากศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ 10 ค่ะ สาวิตรี มณีรัตน์ค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการค่ะ
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ สวดๆ นะครับ ทีมงานจากศูนย์มะเร็งเนาะนะครับ ทีมงานนะเป็นสตาฟนะครับผม สตาฟ ผู้หล่อๆ อีกท่านหนึ่งครับ ขาวๆ เลยครับ คุณลูกหลานบ้านเฮาอยู่บ้านหนองไหล ปัจจุบันเป็นรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญครับ อาจารย์วุฒิพงษ์ สินทรัพย์ครับ สวดๆ จักบาทดูนะครับ นอกรอบจักหน้อยนะครับ พี่น้อง ผมขออนุญาตซักซ้อมกำหนดการเนาะ ครับ ครับ ท่านพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูปนะครับผม แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมขออนุญาตซักซ้อมความเข้าใจสักนิดหนึ่ง กำหนดการที่ทางท่านผู้ตรวจจะมานี่คิดว่าน่าจะไม่เกิน 10 นาที ฉะนั้น 10 นาทีนี้เราจะมีความพร้อม เตรียมความพร้อมอย่างที่สุดนะครับ ขออนุญาตว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมความพร้อมทั้งกลุ่มเป้าหมายที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดนะครับ กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มเป้าหมายแรกก็คือ นำโดยทางท่านหลวงพ่อนะครับ อาจารย์พระครูภาวนากิจจาธร พร้อมพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ที่ให้ความเมตตานะครับ มาร่วมพิธีเปิดนะครับผม กลุ่มที่สองที่นั่งอยู่ที่โต๊ะด้านในมีเก้าอี้นะครับ ด้านในนี้ แล้วก็ด้านเป็นต้นไปเนี่ยเป็นกลุ่มของผู้บริหารจากภาคส่วนต่างๆ นะครับ ที่กระผมจะได้นำเรียนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางท่านผู้ตรวจราชการกระทรวง สาธารณสุขเขต 10นะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญท่านผู้ทรงคุณวุฒิของสปสชคุณหมอวิสุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนะครับท่านผอ.สปสชนะครับท่านมรดีแสนใจ นะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะชื่อยังไม่ครบนะเดี๋ยวจะมีการแนะนำอีกครั้งหนึ่งตลอดจนที่อยู่นั้นก็คือภาคีเครือข่ายนะครับเขาเรียกว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียผู้ที่มีส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริมผลักดันให้การพัฒนาสถานชีวาภิบาลหรือว่าสถานีสุขภาพ Health Station ที่ทางท่านอาจารย์สัตวัฒน์ได้โปรยไว้แล้วเนี่ยนะครับจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ นะครับผมเคยเกริ่นไปแล้วครั้งหนึ่งว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำได้มีเป้าหมายชัดเจนมีความมุ่งมั่นเนี่ยทำสิ่งใดทำให้จริงอย่าทิ้งหลักต้องรู้จักกาลเวลาหาเหตุผลทำงานดีมีคนพักเทิดศักดิ์ตนค่าของคนอยู่ที่งานตระการตา เฮ็ดยังกระสร้างครับในชุมชนเฮาเฮ็ดไปแล้วบ่มีผู้เห็นด้วยมีผู้ค้าน มีผู้ต่อต้านจังซี่อย่าย่อท้อนะครับเอาพระคุณท่านวัดต้องนิ่งนะครับความนิ่งสยบในทุกอย่างนะครับอย่าย่อท้อเขาเรียกว่าเป้าหมายมีไว้เพื่อพุ่งชน ปราชญ์ท่านได้กล่าวไว้ว่าจงก้าวไปแม้ไฟจะไหม้โลกจงก้าวไปแม้โชคจะหลีกหนีจงก้าวไปแม้ใครไม่ใยดีจงก้าวไปแม้มีใครนินทาจงก้าวไปพัฒนางานอันสร้างสรรค์จงก้าวไปไม่หวั่นแม้ปัญหาจงก้าวไปเผยแพร่ไฟศรัทธาจงก้าวไปพัฒนาองค์กรเราหน่วยงานเราชุมชนเราแล้วเราจะมีความสุขอย่างที่สุดนะครับถ้าเราผ่านอุปสรรคต่างๆนี้ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ทุกฝ่ายน่าจะมีความพร้อมอย่างที่สุดแล้วประมาณสัก 95% อีกส่วนที่เหลือก็คือทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ ท่านก็มีภารกิจหลายอย่างนะครับพอเดินทางมาถึงปั๊บเนี่ยผมขออนุญาตว่าจะมีคณะที่อยู่ด้านหน้านะครับก็คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพร้อมคณะเนี่ยครับจะเข้าแถวต้อนรับที่ด้านหน้าประตูทางเข้าวัดนะครับก็จะเดินมานะครับผมน่าจะเดินเข้าช่องทางไหนหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเดินมาปั๊บเนี่ยผมขออนุญาตที่จะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ปรบมือต้อนรับทางท่านประธานก็คือท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตที่ 10 ก็คือนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานนะครับปรบมือ ยาวๆจักหน่อยนะครับการปรบมือก็คือการเชื้อเชิญการยินดีต้อนรับ อบอุ่นพี่น้องนะครับชุ่มฉ่ำเย็นใจมาที่อากับ สัปปยสถานนะครับผมพยายามพูดอยู่หลายครั้งจำท่านไม่ค่อยได้นะครับศัพท์ที่เป็นมงคลนะครับ สัปปยสถานนะครับสถานที่ เอื้อต่อการจัดการต่างๆให้เป็นไปด้วยดีสิ่งแวดล้อมดี นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออยู่ท่ามกลางพระคุณเจ้าที่พวกเราเคารพนับถือนะครับเคารพบูชานะครับอย่างเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่ง เมื่อปรบมือเสร็จแล้วปั๊บมานั่งเนี่ย กับผมจะเรียนเชิญทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญท่านนายแพทย์ปฐมพงษ์ปลูโปร่งได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับท่านประธาน ในพิธีเปิดพร้อมคณะก็หมายความว่าทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเขตทางศูนย์ทางสปสชนะครับกล่าวต้อนรับในภาพรวมที่จังหวัดอำนาจเจริญเป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นพื้นที่นำร่องหลังจากนั้นนะครับพิธีกรจะ เรียนแนะนำท่านผู้บริหารแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เก็บมาร่วมด้วย ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ยาย่า ขอรายชื่อให้ผมด่วนด้วยนะ ถ้าถึงเวลาเนี่ยปั๊บตอนนี้พอมีเวลาเนี่ยครับเก็บข้อมูลให้ครบเลย นะครับ เก็บข้อมูลให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นก็พิธีกรไม่ทราบ ไม่ทราบทุกภาคส่วนมีโอกาสนะครับมีโอกาสพลาดได้นะครับ เมื่อแนะนำเสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ พิธีเปิดก็คือตามหลักแล้ว เวลาเราไป งานร่วมกันต่างๆ ก็จะมีขอเรียนเชิญท่านประธานได้ประจำแท่นเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงาน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญจุดๆได้ให้เกียรติกล่าวรายงานประธานก็ไปอยู่บนแท่นประจำแท่นและผู้กล่าวรายงานก็อยู่แท่นนี้แต่ในสถานที่ว่าสัปปายสถานเนี้ยนะครับ เราจะ ปรับให้เกิดความเหมาะสมก็คือประธานจะนั่งอยู่ใกล้ๆกับทาง ประธานสงฆ์เรียกว่าทางหลวงพ่อเรานะครับ อยู่ที่เดิม แล้วก็พิธีกรจะเรียนเชิญนายแพทย์ประกรณ์ตุงคะเสรีรักษ์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่10นะครับท่านจะนั่งอยู่ที่นั่นนะครับ อยู่ที่ลำดับที่2เนี่ยก็จะลุกขึ้นมาอยู่ที่โพเดียมหน้าแห่งนี้นะครับ ท่านก็จะมีคำกล่าวรายงานพอกล่าวรายงานเสร็จนะครับ ท่านประธานก็คือท่านนายแพทย์สมฤกษ์ จึงสมานนะครับ ก็จะได้ให้เกียรติพบปะนะครับมอบนโยบายแล้วก็กล่าวเปิดนะครับพอกล่าวเปิดเสร็จนะครับ พอกล่าวเปิดเสร็จเนี่ย พอกล่าวเปิดเสร็จนี่พิธีกรจะกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ก็คือพระคุณท่านก็คือทางหลวงพ่อ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ ให้ความเมตตา นะครับ ให้ความเมตตาได้กล่าวสัมโมทนียกถา ภาษาบรรเทาก็คือได้พบปะโปรดคุยให้ข้อคิดต่างๆนะครับ ภาษาพระนะครับสัมโมทนียกถานะครับพระคุณท่านก็จะรับฟังข้อมูลต่างๆของผู้กล่าวรายงานและเป็นอย่างไรข้อมูลนำเข้า เพราะว่าพระคุณท่านมอง310องศาตามที่กับผมได้สัมผัสมา หลายปีนี่ เมื่อวานนี้ก็มาเตรียมความพร้อมโอ้ท่าน หลวงพ่อเนี่ยเนียบมากๆเลย ทุกช็อตทุกช็อตเนี่ย โอ้ไม่ให้พลาดนะครับเมื่อสักครู่ผมแป๊บไปบอกว่าการตัดริบบิ้น นะครับ ก็ต้องมีเทคนิคอย่างนั้นอย่างนี้ ทำงานตัดแล้ว ริบบิ้นจะไม่หล่นไป ดีสักครู่ผมจะได้ เขาเรียกว่า เรียนประชาสัมพันธ์ให้กับทางผู้ที่จะประกอบนะครับ มีใครบ้างดีจะเรียนให้ทราบต่อไป ฉะนั้นหลวงพ่อเรานะครับก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อกี้มาถึงกล่าว สัมโมทนียกถาเสร็จแล้วนะครับ พิธีกรจะกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ก็คือทางท่านหลวงพ่อ พระครูภาวนากิจจาธรได้ ขยับนะครับลุกจากเก้าอี้แล้วก็ เดินไปขึ้นนะครับ ประจำที่อาสน์สงฆ์ที่ด้านหน้านะครับ อาสน์สงฆ์ด้านหน้า แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ก็จะนะครับลุกขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ด้านหลังของทาง หลวงพ่อเรานะครับ และหลังจากนั้นพิธีกรจะเรียนเชิญ นะครับเรียนเชิญท่านนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ที่จะให้เกียรติมอบไม่ใช่มอบที่ถวาย ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าถวายกระเช้าเนาะนะครับเป็นกระเช้า คงจะไม่ใช่ของขวัญปีใหม่ของปีใหม่แต่ว่าเป็นกระเช้าเพื่อสุขภาพเป็นกระเช้าที่จะเป็นการกราบคารวะแทนคำขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่จะก้าวขึ้นไป เป็นองค์คณะหรือว่าเป็นสตาฟของท่านนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานก็คือนะครับนายแพทย์ประกรณ์ตุงคะเสรีรักษ์ก็คือผู้อำนวยการศูนย์อนามัยเขต10นะครับแล้วก็นายแพทย์ปฐมพงศ์ปลูกโปร่งนายแพทย์ธีรพุทธเฉลิมเกียรติสกุลรองนายแพทย์สจ นะครับแล้วก็ ประมาณแล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่ติดกับทางท่าน ผู้ตรวจนะครับก็คือท่านอาจารย์กองมณีสุรวงศ์ศิลป์ไม่ทราบว่ามาหรือยังไม่แน่ใจนะน่าจะมาอยู่กับคณะเนาะจะมีอยู่ประมาณ 4-5 ท่านนะครับก็จะเข้าแถวไม่ใช่เข้าแถวดินั่งแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับทางท่านประธานนะครับก็เก็บภาพปั๊บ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 ไป นะครับ พิธีการที่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ นะครับที่ในบริเวณสัปปายสถานเนี่ยนะครับและจุดต่อไปก็คือจะเป็นพิธีตัดริบบิ้นเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุหรือว่าพระสงฆ์ ชีวาภิบาลนะครับหรือว่า Health Station เนี่ยมันมี2ศัพท์นะครับเขาเรียกว่าศูนย์ ชีวาภิบาลและสถานีสุขภาพนะครับ ก็จะมีพิธีตัดริบบิ้นการตัดริบบิ้นนี่ ทางทีมงานของสสจกับทาง ศูนย์อนามัยเขต10นะครับได้เตรียมความพร้อมแล้วนะครับจะมีอยู่2จุดนะครับมีอยู่2จุด2จุดก็หมายความว่ามี2ชุดชุดแรกก็มีพระคุณเจ้านะครับก็คือหลวงพ่อเราก็จะเดินเข้าไปที่ตรงกลางจุดนี้จะมีอยู่ นะครับผู้ที่อยู่ นะครับอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ทาง ขวามือของทางหลวงพ่อก็มีนะครับ ก็มี ผู้ตรวจราชการกระทรวงเขต10ผู้อำนวยการศูนย์นะครับอนามัยที่10นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญโดยที่มีพระครูอยู่ตรงกลาง นะครับมีริบบิ้นอยู่นะครับก็จะมีผู้ที่เสิร์ฟเขาเรียกว่าผู้ที่บริการกันไกล เอาเป็นว่าทีมงานในส่วนนี้ก็จะเตรียมความพร้อมใช่ไหมอาจารย์วุฒิพงษ์เนาะนะครับนะ อาจารย์วุฒิพงษ์ก็กำกับโอ้โหตั้งแต่เมื่อวานนี้ขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ชุดที่2ก็จะทำหน้าที่ก็คือตัดริบบิ้นเช่นกันแต่อยู่ทาง ซ้ายมือถ้าหันหน้าไปทางนี้ก็คือซ้ายมือเนี่ยก็จะมี ท่านผอ.สปทช.เขต10นะครับอาจารย์มรุรีแสนใจ แล้วก็รองประธานการขับเคลื่อนชีวาภิบาลนะครับดร.นายแพทย์สาโรจน์สมชอบ นะครับก็จะว่ามาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญท่านนายแพทย์ธีรพุทธเฉลิมเกียรติสกุล แล้วก็ตามด้วยนะครับนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรท่านเป็นอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญไม่ใช่อุบลราชธานีปัจจุบันท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ท่านได้รับความ รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของสปสชถือว่าเป็นผู้ที่มีเปี่ยมด้วยความรู้ประสบการณ์นะครับฉะนั้นทั้ง4ท่านเนี่ยก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับพอเสร็จจากตัดและบินแล้วก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกัน ก็ขอเรียนไปยังทางภาคีเครือข่ายเราทุกๆท่านนะครับว่าเราจะมี การจัดต่างๆนี่ทางอาจารย์ยาย่า อาจารย์วุฒิพงศ์น่าจะเตรียมความพร้อมจะนั่งหรือเปล่าจะยืนหรือเปล่าจะยืนยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งน่าจะมีการยืนด้วยแล้วก็นั่งด้วยนะครับถ้าไม่พอประกันใดก็อาจจะเป็นสัก 2-3 ชุดก็ได้นะครับเชิญครับผม
อ๋ออันนี้คือที่มาแล้วค่ะที่หนูติ๊กชื่อ
ไม่ ติ๊กติ๊กที่มานะที่จะแนะนำนะแล้วก็สาธารณสุขด้วยนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ
นั่น
ที่ติ๊กให้เลยคือ
เดี๋ยวท่านสุรศักดิ์ท่านสุรศักดิ์อยู่ไหนเอ่ย ท่านสุรศักดิ์ เป็นท่านเรารบกวนแล้วเขียนรายชื่อของทีมภาคีเครือข่ายเราของท่านสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ทางพื้นที่ด้วยนะเพราะว่า สำคัญเช่นกันนะท่านสุรศักดิ์มานี่มาอาจารย์ยายา นะครับเดี๋ยวเราคุยกันนะเซตนี้เป็นของทางแขกเรือที่เดินทางมาจาก เขตนะเอาอีกเซตหนึ่งของพวกเรา นะครับ โอเค อ่ะ พอถ่ายภาพเสร็จเนี่ยทำไงดิถ่ายภาพถ้าไม่ครบไม่ใช่ถ้าไม่เพียงพอประมาณสัก2 ชุด 3 ชุดได้เพราะเราจะเก็บภาพนี้โอ้โหนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปทั่วทั้งประเทศ นี่คือหน้าตา นี่คือผลงานของเขต10เราและจังหวัดต่างๆตามที่ผมทราบจากทางอาจารย์วุฒิพงศ์บอกว่าโอ้โหศรีสะเกษก็จองคิวแล้วนะครับอุบลก็ จองคิวแล้วนะครับผมฉะนั้นนี่ต้องรบกวนทางหลวงพ่อ พระครูพระกิจจาธรนะครับแล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับก็คงจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับต่อไปคิวในการศึกษาดูงานนี่เยอะเลยนะครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผม พอเสร็จแล้วปั๊บนี่ทางประธานและคณะนะครับก็จะเยี่ยมชม ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีว่าพึ่งพิงชีวาภิบาลและสถานีสุขภาพที่จุดนี้ ก็จะมีทางทีมงานนะครับโดยอาจารย์หลวงพ่อก็จะได้นำทีมชี้มอนิเตอร์จังสันมีที่ไปที่มากันได้แน่นะครับเหมือนเมื่อวานนี้ทางหลวงพ่อก็ให้พวกเราไปดูนะครับทีมเตรียมการเนี่ยไปดูมองนั่นมองนี่นะครับท่านวางแผนอย่างครบวงจรแม้แต่ในสถานที่นี้หลวงพ่อก็ออกแบบนะครับให้จะได้มันมีความเหมาะสมนะครับทุกจุดจุดแรกอยู่ที่นี่จุด2อยู่ที่ด้านหน้าใกล้ๆนี้และจุด3นะครับจุดสุดท้ายก็คือทางท่านประธานและคณะจะเดิน คำว่าเดินคือ เดินไปนะไม่ใช่เดินทางนะเดินจากจุดนี้ไปที่ เขาเรียกว่าสถานชีวาภิบาล สถานชีวาภิบาลอีกจุดหนึ่งที่ผมไปดูเมื่อวานนี้ร่มรื่นเป็นอาคารที่สามารถที่จะรองรับผู้ที่ป่วยนะครับผู้ที่ ไม่สบายที่ป่วยต่างๆนะครับมีเตียงประมาณสัก 2-3 เตียงเป็นเบื้องต้นถ้าไม่พอหลวงพ่อบอกว่า เดี๋ยว เอา แชร์กับท่านยาย่า เอาอย่ามันจะหลายโพยเอาแชร์กันนะ ครับผม
คันเพิ่นมาพร้อมแล้ว ก่อนสิประกอบพิธีอย่างอื่น นิมนต์หลวงตาจุดธูปเทียนก่อน แล้วก็ไป